แม่จ๋าผมไม่สบายเอ้ยจะจับมือเขากัดมือได้หน่อย แม่เอ้ยไปดูแม่เอ้ยป้าบเอ้ยดูแม่เอ้ย แม่เอ้ยดูหน้าแม่หน่อยเอ้ย เอ้ยลูกหน่อยเอ้ย เอ้ย บวยเอามือเข้าไปลูกเดี๋ยวเขากัดมือเอาป้าบเป็นไงลูกรักหายดียัง ยังไม่เก่งกับแม่นะลูก เอาตูดอะไรนะ ดูดันตูดเขา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้แม่ดูหน่อยแม่ ดูวัวหน่อยเร็ว เจเจดูวัวหน่อย ดูลูกชายเธอหน่อยนั่น ลูกชายเธอป่วยเธอดูหน่อย มันเป็น หาเมียมาแล้ว เซิร์งเมียมาแล้ว เป็นยังดอกนั่นน่ะ แม่จ๋า แม่จ๋ามาหาผมหน่อย ดูแม่ผมจะโชว์ให้ดูนะผมหายแล้วนะแม่ เห็นแล้ว มองได้หางตาก็เห็นแล้วเนี่ย คนกินอยู่ โอ้ยแต่โนรำคาญมากเลย โนสะบัดแล้วสะบัดอีก เบื่อผัวเลย ผัวนี่เซิร์งอย่างเดียวเลยบ่เบิกเลย แค่ดิฉันรักษาตัวจะขอให้หายก่อน มาหอดกะมากวนเฮาเลยน่ะ ดูเจ้นะ เจ้บอกมาหอดก็กวนเราเลย ไม่เห็นอะไรเลยดู รักไม่ยุ่งครับมุ่งแต่ทำลูก เจ้าหัวจะปวด กับลูกชายไม่ได้พอมัน ได้พ่อมาเยอะ จะได้สาง เท้า โนบอก เจ้ากำลังหายป่วยใหม่ๆเจ้าก็เศร้าสา <laughs> อย่าเพิ่งคิดท้อเรื่องแบบนี้นะหยุดก่อน ให้มันหายป่วยดีก่อน อยู่ไม่ได้หรอกน้อง ที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ สิ่งไหน เฮ้ย อย่าตีกันสองแม่ลูกนี่แล้ว ก็กัดมืออีกแล้วนะ เอาจะได้สบายตัว จะได้หมดแรงอีกแรงที่ไม่มีอยู่ป้าบเข้าไปครับ เอา ลูกสะใภ้ก็แย่งหญ้า ป้าบลูกชายก็จะตบ บัวคิดถึงโนครับคิดถึงมากเลย ไม่ได้เจอเธอ ไม่ได้ขึ้นเล่นกับเธอตั้งหลายวันนี่ อย่ามาชวนคิงนะ อย่ามาจับนะ ดู ดู เฮ้ยเฮ้ย แรงดีจริงเลย เอาอะไรมามีแรงอะฮะ กินอะไรหรือยังนะฮะ ฮะเฮ้ยโนโนสวัสดี มันกินอะไรหรือยังมีแรงไหมนั่นนะ ผมแรงดีไม่มีท้อ บัวแรงดีไม่มีถอย ถึงจะป่วยจนปากห้อย แต่ก็ยังมีแรงไว้ให้เธอ ยอด อ๋อโนคือยาชูกำลัง เอ๊ะยา ชูหรือสูตรกำลังเนี่ยฮะ เอ๊ะ เรา เหลือเกินเลยโนนี่เองนี่ เรื่องนี้สู้สุดตัวครับบัวบอก มาได้โอ้ยโนเตะมาไหนมาย่อมพี่น้อง ให้มันหมดแรงไปข้างนึง มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร แม่ครับผมหายป่วยแล้วแม่ไม่คิดจะ อันนี้ผมบ้างเหรอครับ มาละแม่มาเดี๋ยวแม่มาเคาะหัวให้ทีนึง ได้เลยครับคุณแม่ครับเคาะหัวให้ผมหนึ่งทีได้ไหมครับ ให้หายวันหายคืนนะลูก มานี่มานี่เอาไปไหนล่ะ อยู่ใกล้แม่ไม่ได้ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวผมล้มทั้งยืน คุณแม่นี่ก็รักลูกแบบไหนนะ เห็นตอนนี้แล้วคิดถึงตอนเป็นเด็กนะที่ผูกด้วยกันเงี้ย แม่ขอจับหูหน่อย เป็นหงายท้องนะ เอ้ยหนีก่อน มาแล้ว แงนแงนแงนขึ้นขึ้นในขึ้นครับดูขึ้นในขึ้นแงน แว้นแว้นแว้นเด็กแว้น แง่แล้วเตะเตะ เสียงอะไรวะ แม่ขอจกหน่อยผมจะเข้ารูเดิมแม่ ผมจะเข้ารูเดิม แม่บอกว่าตัวท็อปบัฟเฟอโลจะเข้าไปได้ไง แต่ตอนนั้นผมออกมาผมจะเข้าไปรูเดิม ผมจะเข้ารูเดิมคุณแม่ตรงนั้นน่ะผมออกมา โอ้ยเขาไปกันตายซะแล้ววะ บอกโนดูไว้โนนั่นน่ะตรงนั้นนะ เวลามีลูกนะเธอก็เบ่งออกตรงนั้นนะ นี่เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดูโอ้โหโดนแม่หนีบขา เฮ็ด ยังไงล่ะแม่จกเบิ่ง ยังคือเก่าบ่กินน่ะ น้ำบาปเจ้า เหม็นอีหลีใส่สบู่เลยนะ จกก่อนอาดมก่อน จกไปแล้วก็คิดถึงตอนเป็นเด็กจังเลย เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วก็ โนดูไว้ดูตรงนั้นน่ะ สองเก้าปึ๊บขึ้นเลยชำนาญมากครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอด เป็นไง หนึ่งสองปึ๊บขึ้นเลย หนึ่งสองมับไม่ต้องรอจังหวะครับ ทำเซียนมาเรียนมา พันธุกรรมมันถ่ายทอดมาแล้ว เสียชื่อลูกเบิร์ดได้ไงนี่โอ้โหนะ ต้องงอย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 อยู่เป็นไงแม่ผมเก่งไหมเก่งก็พอมึงเลย พร้อมกันจังสิแหละ เสียงตดไหม แม่เจ้าก็ตดดังแท้ จ้าตีหืมกินถึงนี่เลย จ้าตีกัน ดูจากการเป่านะดูจากตาดูจากการตีหางนี่ พร้อมทำลูกตลอดเวลาแม่สั่งเวียนสวัสดีครับ โนบอก เอ้ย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 แม่จะเคาะหัวแล้วน่ะ บัวถอยบัว ไม่กล้าล้วงปากแม่นะ กลัวแม่กัด วนเวียนอยู่นี่แหละผมไม่ไปไหนหรอกครับ ปล่อยผมไว้นี่เถอะ ผมจะอยู่ใกล้ๆน้องโน ผมก็ถือรัดไว้ อยากให้เห็น เอา เออลูกรักเกินไปแล้วลูก มันคืออะไร มันระเวงอยู่เลยเนี่ยครอบครัวนี้ดิ แม่ไปสักขีพยานหน่อยแม่
ถอยถอยถอย
อืม บัวใจเย็นลูก ตามอย่างเดียวเลย ทั้งวันเลยนะดูไปแล้วนี่ ดู ทั้งวันได้แล้วดูตามอีกแล้ว ความป่วยไม่เป็นอุปสรรคครับผมบอก ความป่วยไม่เป็นอุปสรรคเลยครับ นี่คือ จกดูของแม่ก่อนพี่น้อง แม่กันเดินแม่มีไว้จกดูของแม่ก่อน นี่ผมออกมาจากตรงนี้แหละผมจำได้อยู่ โอ้โนก็เตะ โนก็เตะวัววัวก็จกแม่เอาเข้าไป พี่น้อง เป็นคำเสียเบาพี่น้องเลย กับซี่ลองละ อันนี้แม่นะครับ อันนี้ลูกนี่ DNA เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะเลยแม่ลูกนี่ หน้าโหดๆนี่ หน้าโหดๆแต่อยู่ในโป่งน่ารัก เอาละยังไม่วายครับผม นาโนไม่ร้องสักแอะ อ่ะโนมาอยู่นี่โนขุดหลุมเหรอลูก ฮะลูก ทำไมหนูขุดหลุมลึกจัง ยังกาแฟนะ อันนี้ลูก อันนี้แม่ อันนี้ลูก อันนี้แม่ อันนี้ลูก โอ้ถางตีโอ้ถางตีลูกละ อย่ามาจับเลย อ่อนอัว แม่เขาก็ไม่เป็นสัตว์มาแล้วนะ หรือว่า คนเลี้ยงไม่รู้เรื่อง จกกัน ขอดมก่อนนี่แม่ ก็มีนะช้างที่ ผสมพันธุ์กับแม่ตัวเองนะครับ อย่าจิ้มแม่นะเว้ยทะลุเลยนะ ก็เห็นนะก็มีเหมือนกัน มีลูกตั้งแต่เล็กพอลูกโตมาก็ ไม่รู้อีท่าไหนได้ลูก ก็มีลูกด้วยกัน แต่ว่าลูกออกมาไม่กี่ปีก็เสียชีวิตนะครับ ได้ครับเดี๋ยวพาไปเห็นเอาหัวไปผูกเลยหัว เดี๋ยวพาไปดูคนท้อง น้ำไม่ไหลนะครับก็เลยโอ้ยตกใจ โอ้โห ไม่คุยไม่คุย ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยทำใส่ไม่คุยด้วย ทำใส่กันไม่คุยด้วย อ๋อคนท้องอยากกินหญ้าคนท้อง บัวลอย เอ็งเฝ้ายังไงเนี่ยไม่เอาหญ้าให้กินนะ เอาคนท้อง คนท้องว่าไง นี่เนี่ยอายุ31ปีนะครับ เฮ้ยประมาณ30กว่าปี เป็นพี่ผมประมาณ ไม่เกิน5ปีหรอก ประมาณ34นะถ้าเป็นพี่ผม5ปี นี่ ยังดูสดนะครับผมยังดู สาวๆ ใช่ไหม ช้าง30ปี ถ้าไปซื้อชาแล้วไม่มั่นใจแล้ว30 ปี สิ้นปีอีกไม่นานนี่อีก6 เดือน7 เดือนเราก็จะได้เห็นลูกช้างแล้ว ใช่ไหม8 เดือนแล้ว9 เดือน ช้างไอช้างไอ10 เดือนอ้าวไม่เห็นลูกช้างไปไหนวะ เห็นอยู่เห็นอยู่ บนไว้เท่าไหร่ บนไว้กี่หัวนะอ๋อ ถ้าเป็นแฝด300 หัวอุ้ย แม่เพิ่มโดนเพิ่มกด บนหัวหมูไว้นะครับ ออกลูกมาตลอดปลอดภัยก็10 หัว แม่จะบนไว้ให้กี่หัวก็ช่วยกันเด้อ ออกมาเป็นแฝด50 หัว แฝด300 หัวนะครับ ดูคนท้องอ่ะ ช่วงนี้ยุ่งกับแต่กับพี่บัว ไม่ค่อยดูคนท้อง นั่นแหละออกตลอดมาตลอดปลอดภัยนั่นแหละครับ เสียวเลย ถึงเขาจะมีลูกมาเยอะแล้วก็เสียวเวลาเขา เหยียบลูกนะ กลัวเหยียบผิด มีนมยังผมยังไม่มีนม รีบมีนมเลยแล้วนะ FC เขาตั้งหน้าตั้งตารอแล้วอีก 7-8 เดือนก็ไม่นานนะ ธันวานี่ก็20นะครับ มกรากุมภานี่แหละ มกรากุมภารูเหลือง รูเหลืองกันเลย แต่ไพบูลย์ก็ไม่เป็นสัตว์นะ ไม่ขึ้นไม่อะไรไม่แบบ มีเมือกอะไรไหลนะ ท้องใหญ่นมโต ใครๆก็ว่าท้อง สวยนะสวยในแบบ นาง <laughs> ลูกเสียงใครตดวะไพบูลย์ตดดีดีนะ เห็นเขาว่าเอามาที่อู่แล้วมั้ง แต่ เราก็ไม่เห็นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ถ่ายให้ดูครับ อย่ากินหลายหอย เอาไปกินอยู่ดอกนะ เดี๋ยวเอาไปกินแป๊บนึง ดอยเล็บขาว ออกมาน่าจะเล็บขาว คงยังไม่โต ไม่ตัวสูงเท่าไหร่คงจะเท่าพ่อเขา แต่ลูกคงจะหนามากนะ นามสกุลก็หนานะ ดอยก็หนาออกมาหนา หนาหนาเลยแล้วก็จากการเลี้ยงดูของแม่ พอการเลี้ยงดูของแม่เสร็จส่งมา ต่อส่งไม้ต่อมาให้เรา นะส่งไม้ต่อไม่ให้เราเดี๋ยว ส่งให้เฮ้ย ส่งไม้ต่อให้แม่แม่ FC ก็ คงจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> ส่งไม้ต่อให้เสือเสือไม่เอานะ รู้สึกว่าเสือยัดเยียดให้ FC นะ <laughs> คุณแม่เพิงเทียนสวัสดีครับ แม่นายนาสวัสดีครับผม แม่สุพรรณี ส่งไม้ต่อให้เสือเสือไม่เอานะครับผม เสือส่งให้แม่ FC 83เลยคุณแม่ดวงมาลา81112ให้ผม3นี้ให้แม่ FC เลย ให้แม่ FC เลี้ยง <laughs> ช่วยกัน นี่เป็นช้างพูดไปนะ คุณตาแกมีช้างหลายเชือกอยู่ นะแต่แบบ มีแล้วก็มีซื้อเข้าหุ้นส่วนกับเขาบ้าง ซื้อเข้ากับคนนั้นคนนี้บ้างนะครับจน วันหนึ่ง มีช้างเป็นของตัวเองเลยแบบ ก็ ไม่ใช่ว่ามีตังค์นะ ก็ไป หนี้ธกส.มาเหมือนกัน จำ ไร่จำสวน จำที่จำทาง แล้วก็ ไปเล่ร่อนนะครับไปเล่สมัยก่อน ก็มีเงินมาใช้หนี้เรื่อยๆนะพอจาก ลำพูนก็มาเป็น ไพบูลย์เนี่ยสองตัวนั่นแหละ มีเพิ่มกินฟินมากนะไอ้นั่นมันน่าจะเป็นค่าไตเยอะนะไอ้นั่น นะพออยู่มา อยู่ไปอยู่มาก็มีช้างเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็มีแผนว่าจะขายอยู่เหมือนกันครับเชือกนั้นเชือกนี้ พอถึงเวลาอะไรก็ดลใจ ก็ไม่ได้ขายครับ บทจะอยู่กับเรา ยิ่งพอมาถึงรุ่นหลานเนี่ยไม่ได้ขายเลย นะครับไม่ได้ขายเลย โอ้จอดำอีกแล้ว เดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่